ความรู้สอบใบขับขี่ตอน รูปภาพจราจร หนึ่ง จากภาพ ผู้ขับรถคันกอซึ่งต้องการขับรถตรงไป ต้องหยุดรอให้รถคันคอขับผ่านไปก่อน สอง จากภาพ ริมทางเดินที่มีเครื่องหมายจราจรบนพื้นทางสีขาวสลับแดง ห้ามผู้ขับขี่หยุด หรือจอดในบริเวณนั้นโดยเด็ดขาด สาม จากภาพ รถคันคอ มีสิทธิใช้ทางได้ก่อน เนื่องจากอยู่ในทางเอก สี่ จากภาพ ผู้ขับขี่รถคันกอต้องการจะขับรถตรงไป ต้องหยุดรอให้รถคันคอ ขับผ่านไปก่อน ห้า จากภาพ เมื่อผู้ขับขี่รถขับถึงทางแยกที่มีเครื่องหมายให้ทาง แสดงว่าเป็นทางรอง จะต้องหยุดรถ และรอให้รถในทางขวางหน้าซึ่งเป็นทางเอกขับผ่านไปก่อน หก จากภาพ เมื่อผู้ขับขี่รถขับถึงทางแยกที่มีเครื่องหมายหยุด แสดงว่าเป็นทางรอง จะต้องหยุดรถ และรอให้รถในทางขวางหน้า ซึ่งเป็นทางเอกขับผ่านไปก่อน เจ็ด ภาพต่อไปนี้ เป็นภาพที่แสดงการจอดรถอย่างถูกต้อง เนื่องจากจอดในบริเวณจุดจอดรถที่จัดไว้ และอยู่ในเส้นแบ่งจุดจอดอย่างเป็นระเบียบ ไม่จอดริมถนนที่ขอบทางที่แสดงการห้ามจอด หรือในบริเวณที่กีดขวางการจราจร หรือบริเวณป้ายรถประจำทาง แปด ภาพด้านล่างต่อไปนี้ แสดงการจอดรถไม่ถูกต้อง ห้ามจอดรถบริเวณริมขอบทางสีดำขาว หรือแดงขาว หรือเหลืองขาว ห้ามจอดรถในทิศทางฝั่งตรงข้าม ห้ามจอดบริเวณป้ายรถโดยสารประจำทาง ห้ามจอดบริเวณใกล้ทางแยก เก้า ภาพด้านล่างต่อไปนี้ แสดงการหยุดรถที่ไม่ถูกต้อง เพราะหยุดบนเส้นทแยงห้ามหยุดรถที่กำหนดขึ้นเพื่อมิให้กีดขวางการจราจรรถคันอื่น และหยุดบริเวณห้ามหยุดรถ ขอบทางสีดำขาว สิบ ภาพข้างล่างต่อไปนี้ แสดงการหยุดรถที่ถูกต้อง เนื่องจากหยุดรถบริเวณที่ไม่มีเครื่องหมายห้ามหยุด และหยุดรถก่อนถึงบริเวณทางข้าม สิบเอ็ด จากภาพ เป็นภาพที่แสดงการเลี้ยวรถที่ถูกต้อง การเลี้ยวรถที่ถูกต้อง โดยรถที่ต้องการเลี้ยวขวาวิ่งอยู่ในช่องจราจรตรงไป หรือเลี้ยวขวาได้ และให้สัญญาณไฟเลี้ยวขวาก่อนที่จะเลี้ยว สิบสอง จากภาพ เป็นภาพที่แสดงการเลี้ยวรถที่ไม่ถูกต้อง สิบสาม จากภาพ แสดงกระแสจราจรที่ถูกต้อง เนื่องจากเส้นสีเหลืองคือเส้นแบ่งกระแสทิศทางจราจร และบริเวณเส้นสีเหลืองเป็นเขตปลอดภัย รถทั้งสองคันปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมายโดยไม่เข้าไปขับในเขตปลอดภัย ซึ่งกฎหมายกำหนดพื้นที่ไว้เพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับคนเดินถนน หรือกรณีรถจอดเสีย และขับในทิศทางจราจรที่ถูกต้อง สิบสี่ จากภาพ รถคันบีมีสิทธิ์ขับผ่านไปได้ก่อน เพราะตามกฎหมายจราจร กำหนดให้รถที่มาถึงทางแยกพร้อมกัน รถที่อยู่ช่องจราจรทางด้านขวาต้องหยุดให้รถที่อยู่ช่องจราจรทางด้านซ้ายไปก่อน สิบห้า จากภาพ เมื่อผู้ขับขี่ขับรถผ่านเครื่องหมายแบ่งช่องจราจรบนพื้นทางด้านขวาที่เป็นเส้นทึบ ผู้ขับขี่ห้ามแซงเข้าไปในทางเดินรถทางด้านขวาโดยเด็ดขาด สิบหก ในทางร่วมทางแยกที่ไม่มีสัญญาณไฟ ถ้าขับรถมาถึงพร้อมกัน รถคันคอ มีสิทธิ์ขับผ่านไปได้ก่อน สิบเจ็ด จากภาพ รถคันกอ จะต้องหยุดรถ เพื่อให้รถจากทางด้านซ้ายขับผ่านไปก่อน สิบแปด จากภาพ ผู้ขับขี่รถคันคอ สามารถขับรถแซงผ่านขึ้นหน้ารถคันอื่นได้ เพราะขับอยู่ทางด้านเครื่องหมายจราจรเส้นประ ที่สามารถแซงหรือเปลี่ยนช่องจราจรได้ สิบเก้า เมื่อผู้ขับขี่ต้องการเลี้ยวขวา และมีรถทางตรงวิ่งสวนทางมา ผู้ขับขี่ต้องหยุดรอให้รถทางตรงสวนมาก่อน จึงเลี้ยวขวาได้ ยี่สิบ กรณีมีรถเลี้ยวซ้าย และเลี้ยวขวาพร้อมกันในเส้นทางเดียวกัน ผู้ที่จะเลี้ยวซ้ายต้องหยุดให้ทางแก่รถที่เลี้ยวมาจากทางขวาก่อน ยี่สิบเอ็ด กรณีที่เราเห็นรถคันอื่นให้สัญญาณจะเลี้ยวรถ หรือเปลี่ยนช่องทางการเดินรถ เราจะต้องชะลอความเร็ว และให้ทางแก่เขาไปก่อน